มาถึงแล้วนะครับที่วัดป่าศรีมงคล เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับวังพญานาคอยู่ที่ นครนายก จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ สีขาว สีขาวไข่มุกนะครับ สวยมาก แล้วก็ พญานาค พญานาคเยอะแยะเลยนะ เป็นพญานาค ภายในวัดก็ก็ร่มรื่นดีนะร่มรื่นดีนะครับ ก็มา ไหว้พระด้วยนะถือโอกาสมาไหว้พระด้วยนะครับ แล้วก็ ท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษด้วย สวยงาม ดูดีเลยล่ะนะครับ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะ วัดป่าศรีมงคล ดูรอบๆนะก็จะมีพญานาค โอเคครับ